สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการสร้างประโยคบอกเล่าสำหรับ Pastsimple นะครับ โครงสร้างประโยคบอกเล่าสำหรับ Pastsimple เนี่ยมันก็จะมี subject นะครับแล้วก็ตามด้วย verb to หรือว่าคำกริยาช่องที่2นะครับแล้วก็ตามด้วย object แล้วก็ส่วนเติมเต็มนะครับ หลักๆแล้วก็คือการที่เราจะ สร้างประโยคบอกเล่า Pastsimple เนี่ยหรือว่าการพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตสำหรับภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็จะใช้คำกริยาช่องที่2นะครับอย่างเช่นตัวอย่างนะครับ My younger sister watched a Korean drama last night. ก็ประโยคนี้คำกริยาช่องที่2คือคำว่า watched นะครับก็เป็นคำกริยาที่เติม ed นะครับอันนี้ก็เรา ก็ประโยคนี้ก็จะเป็นประโยคที่พูดถึงเหตุการณ์ในอดีตนะครับแล้วก็มีเวลาบอกอย่างชัดเจนว่าเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะก็คือคำว่า last night นะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยคบอกเล่านะครับตัวอย่างถัดมานะ My family and I went to Japan last summer นะครับก็ประโยคนี้คำกริยาก็จะเป็นช่องที่2เหมือนกันนะครับก็คือคำว่า went นะครับอันนี้ก็จะเป็นช่องที่2คำว่า go นะครับฉันและครอบครัวไปญี่ปุ่นมาเมื่อฤดูร้อนที่แล้วนะครับคำที่บอกเวลานะครับสำหรับประโยคนี้ที่บ่งบอกว่าเวลาที่เขาพูดถึงเนี่ยเป็นเวลาในอดีตก็คือคำว่า last summer โอเคครับก็วิธีการพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดและสิ้นสุดไปแล้วนะเราก็จะใช้คำกริยาช่องที่2นะสำหรับคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างคำกริยาช่องที่2และช่องที่3นะครับเราจะใช้ต่างกันยังไงอ๋อแล้วก็คำกริยาช่องที่2เนี่ยมันมีกี่ประเภทนะมันก็จะมีที่เติม ed นะครับแล้วก็แบบเปลี่ยนรูปนะครับแล้วก็วิธีการเติม ed ให้คำกริยาช่องที่2เนี่ยมันมีวิธีการเติมยังไงบ้างนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสวัสดีครับ